อยากเป็นฆาตกรอ่ะ
ยังไม่เคยเป็นฆาตกรเลยเนี่ย
หนูก็ไม่เคยเป็น
ไม่ได้เป็นเลยเหมือนกัน
ผมไม่อยากเป็นผมมันกดดัน
Jubjang พี่โซบอกขอสีเหลืองได้ไหมเขาอยากเป็นกล้วย
ไม่ให้ อุ้ยพูดเล่นพี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้
พี่ Jubjang ใจลุยมากเลย
ใจลุยสุด
เปลี่ยนแล้ว
ขอบคุณค่ะน่ารัก
หนูถือมีดเอาไว้ป้องกัน
พี่โซไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาพูด
ฉันเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะบอกเลย
เฮ้ยพี่กิตเป็น devil
ผมจะเป็น devil ที่กลับใจผมไม่อยากเป็นอีกแล้ว
ได้ตาเดียว
ผมเป็นนักรบโควิด
เอาอีกแล้วเหรอวะ อีกแล้วเหรอวะ สองกล้องแป๊บเราสองกล้องก่อน เสียวนะเนี่ยเสียวนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน อุ้ย
โอ้โหรวดเร็ว
นั่นไงพอเขาบอกว่าไม่เป็น devil นี่ฆ่าเขาเลยนะ
<laughs>
คือผมไม่เป็นฆาตกรผมก็ตายคนแรกมีสองอย่าง
พี่กิตหนูได้มอบมงให้พี่ไปแล้ว
พี่ได้ของสาร
เอาตามไทำร้ายที่ผมเห็นก่อนนะคือผมมาไป ปรับอุณหภูมิในบ่อลาวาใช่ไหมแล้วผมก็เข้าไปสแตมป์บัตรที่ห้องชีพจรท่านี้ผมก็เลยไปส่องห้องไปส่องชีพจรต่อแล้วแบบสีแดงตายก็เลยเอาสีแดงตายตรงไหนวะก็เลยเดินขึ้นไปตะกิดตายตรง ไอ้เครื่อง ที่มัน sabotage อะเสาขวา ตรงนั้นเลยน่าจะไปรูดเสาอยู่
หนูสามารถยืนยันให้คนได้หลายคนเลยอะพี่
ครับ
หนูอะ เดินมาทางซ้ายมือหนูเจอโอปาทัชชี่หนูลงมาหนูเจอพี่โอปอหนูเดินออกมาหนูเจอเจ๊แป้งกับพี่โซแล้วก็เดินออกมาอีกก็เจอโอปาทัชชี่อีกรอบหนึ่งฉะนั้น
แต่นนนี่หายนะนนนี่หายนะ
ผมอยู่ขวาล่างสุดเลย
เฮ้ย โอปาทัชชี่บทใครคะ
ผมว่านนนี่เป็น
อันนี้ผมไม่รู้นะผมแค่บอกว่าไม่รู้ว่าโซหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผมกำลังปรับอุณหภูมิอะโซโดนลงมาจากข้างบนซึ่งในจุดที่ตะกิดก็คว่ำตรงนั้นอะ
กล้วยเน่าหรือเปล่ากล้วย
อันนี้ไม่รู้นะแค่บอกเฉยๆว่าเจอโซแล้วก็โซก็มาสแตมป์บัตรเหมือนกันแต่ว่าผมอะไปเช็คชีพจรแล้วผมก็เดินออกไปเลย
เพ
ราะว่าโซลงมาทำไอ้ที่มันลากอยู่ไง
แน่
เนี่ยตะกิดตายตะกิดตายตายตรงเสาลากกันแหละตายตรงนั้นเลยน่าจะกำลังลากอยู่แล้วตาย
มันมีเสาลากสองเสานะ
เสาบนตรงแต้มมือขวา
พี่โซได้ลาก
อ๋ออยู่เสาล่าง
เออลากพี่กิตไปฆ่าไง
หมกท่อ
ชัวร์
แต่ว่าอาจจะไม่ใช่โซก็ได้เพราะว่าตรงเสาล่างตรงแต้มมือขวามันมีรูเว้ย
พี่ไม้ทำไมกลับลำอย่างเงี้ย
ไม่มันมีรูไง
พี่โซนะ
ด้วยความที่มันมีรูอ่ะอาจจะแบบฆ่าปุ๊บโดดท่อก็ได้นะ
ไม่รู้นะหนู skip
ผมแค่บอกเฉย
ๆค่ะ
บ้าใครจะโหวตพี่โซ
ไม่มีคนโหวตผม
พี่ไม้โดน
ฆาตกรแหละ
ผมด้วย
ผมว่าผมตายแน่เลยว่ะบ๊ายบาย
พี่แป้งเลย
ต่อไปเขารู้ดีจัง รู้ดีรู้ดีนะ เอาไฟดับอะไฟดับอะทุกคนทำไงดีอะ ทำไงดีอะไฟดับอะไว้แต่แล้วอะไม่มีคนเปิดไฟเลยอะ อุ้ย เติมน้ำแซงแหละแซงทำเป็นเติมน้ำแหละ คนเยอะตอนนี้โห ไม่มีโอกาสฆ่าเลยอะคนเยอะมากแม่ โอ้ยโหเขาอยู่ด้วยกันเป็นก้อนเลยว่ะแต่ไม่มีโอกาสฆ่าจริงๆนะเว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะเร็วนนเอาป่ะ
โอ้โหเช็คแค่สอง
โอ้โห
โอ้โห
มันเยอะไปนะ
สามคนมะเนี่ย
เมื่อกี้เห็นชื่อคนหนึ่งอยู่แต่ว่าไม่แน่ใจ
หนูกำลังหมุนวาล์วอยู่ซ้ายล่างพี่
เมื่อกี้เราเห็นกันอยู่เยอะมากเลยเหมือนโอปออยู่ซ้ายล่างแล้วก็เจอรู้สึกจะเป็นพี่ไม้ด้วย แล้วก็มีนนท์ โอป้าอยู่ที่ไหนเมื่อกี้
อยู่ขวาล่างครับ
แจนเจอศพขวาครับ
ฮะ
อ่า
แจนเจอศพขวาบน
ผมยังไม่ขึ้นข้างบนนะผมมาจากข้างล่างตรงกลาง กำลังจะขึ้นข้างบน
คือเมื่อกี้ทุกคนอยู่ด้วยกันหมดอะโอป้าแล้วแจงเดินมาทางขวาเพราะว่าแจงมี quest ค้างอยู่ก็คือไอ้ quest หลอดทดลองวิทยาศาสตร์ แล้วพอมาตรง quest ปุ๊บ แจงทำเสร็จ เดินลงมานิดเดียวแล้วก็เจอศพเลย
มันไม่ได้แล้วว่ะมัน
แล้วก็เห็นชื่อโอป้าอยู่ในห้องน้ำถูกไหม
ทำไมเร็วจังเลยอะแจงกับโอปอเนี่ย
โอปอไม่ได้เป็นพี่ไมค์ก็ไม่ได้เป็นเราวิ่งเจอกันหมดแล้ว
สาวหนูอะ คุณโหวตเร็วกว่าทุกตานะปกติตาอื่นคุณโหวตช้า
ไม่เหมือนคุณหรอกคุณโหวตใครมั่วซั่วไปหมดเลยผมเจอศพทางด้านขวาจริง
ๆบริสุทธิ์พยายามรีบใช้กลยุทธ์ที่คุณเจอคนเยอะๆมาโบยให้คนที่ alone ผมเลย
ๆคุณพูดอะไรอะอารมณ์ผมคืออะไร คุณเป็นอะไร
ก่อนหน้าที่จะ
พี่ไม้ว่ายังไง
ก่อนหน้าที่จะกดโหวตอะโอป้าอยู่ตรงไหนวะ
ใช่พี่อยู่ไหน ข้างล่างครับ ผมทำ quest ผมเลาะมาจากทาง ข้างล่างตรงกลางอ่ะ แล้วก็ไปทางขวานะ
อ๋อคือข้างล่างกำลังเดินตามท่อตรงนั้นไปใช่ไหมเดินโค้งไปจะเข้าห้องประชุม
กำลังขึ้นข้างบนเลยแล้วก็คุณก็กดก่อน
ฮะ
ทีเนี้ยผมเช็คชีพจรมาผมเห็นเหลืองตาย ผมก็เลยกำลังเดินขึ้นไปดูว่าตายตรงไหน แล้วก็มีคนกดโหวต แล้ว Jubjang เจอศพขวาบนถ้าโอป้าอยู่ขวาล่างจริงมันเดินไม่ทันมันแค่วีเดียวตอนที่ผมดู
ท่อไงพี่
แต่คิดว่าโอป้าไม่ได้อยู่ขวาล่างจริงไงเมื่อกี้คือที่แจงเห็นนะก็คือไอประตูอะประตูที่มันเป็นห้องน้ำอะมันกำลังปิดแล้วเห็นชื่อตัวโอเข้ามาเลยแต่โอปอไม่น่าใช่
มันแค่คนเดียวแล้วแพ้เลย
คือตัวโอนำหน้าแต่โอปอไม่น่าใช่เพราะว่าแจงเจอโอปอสายล่าง
ใช่หนู
เราแจงวิ่งเจอพี่ไม้ วิ่งเจอพี่ไม้อยู่ตรงแถวๆตรงกลางแต่พี่ไม้วิ่งลงล่างแจงขึ้นบน แล้วแจงก็เจอศพ
พี่ไม้
โอป้าพี่
ว่า ไอ้แจงกับโอปอเนี่ยแหละ
พี่มุดท่อหรือเปล่าวะ
ไม่สังเกตแล้วมันแปลกมากนะมันเร็วมากนะไอ้แจงเดี๋ยวนี้มันเร็วแล้วพอมันบดปุ๊บ
กลยุทธ์เดิมพี่คัชชี่
คือโหวตตาเนี้ยมีอยู่2ผลคือได้เล่นต่อเพราะโหวตถูกกับแพ้เลยเพราะว่าโหวตผิด
ใช่นั่นนะสิพี่
ก็เล่นต่อแหละยังว่าเอาโอป้าออกไปเถอะ
แหม
เฮ้ยฆาตกร สองคนเหรอ
ไปเลยแล้วโอป้าไอคนชั่วไอตัวสีดำคนชั่วออกไปเลยออกไปเลย
ชัดเลยแจ้ง
ไม่น่าเลยนะเนี่ย
บอกแล้ว
โอปอนี่เชื่อคนง่ายจริงๆ
โอปอพี่รักโอปอมากเลยโอปอจุ๊บจุ๊บ
เออ
เนี่ยบอกแล้วเดินมาตอนแรกว่านนท์น่าจะใสๆเห็นสีชมพูนึกว่าจะแบ๊วแบ๊วโอ้โหหักคอนะ
กูนี่แหละ มีดเก่งมากเลยนะ
เนี่ยวันที่โอปอเชื่อมันเป็นอย่างเงี้ยแหละพอโอปอเชื่อปุ๊บ
โอปอน้องรัก
ไม่ต้องรักหนูเลย เดียวกันปอ
คนที่อยู่ฝั่งไอเนี่ยฝั่งซ้ายหมดอะไม่เป็นแต่ก็มีพี่จุ๊บแจงอยู่ฝั่งขวาใช่ป่ะพี่
เปล่าแต่ตอนนั้นตอนแรกพี่ไม่ได้พูดอะไรเลยพี่พูดแค่ พี่ไม่ได้พูดอะไรเลย
เนี่ยไงนี่ไงคุณอะนะ
น้องปางอะยังดีนะน้องปางสันนิษฐานแล้วคนเชื่อพี่เนี่ยต่อให้พี่สันนิษฐานถูกขนาดไหนต่อให้พี่เห็นแบบคาหน้าเต็มตาก็ไม่มีใครเชื่อพี่น้องปาง
มันดูมันก็รู้เมื่อกี้ดูนนดิ
คุณไม่ต้องมาพูดเลย zbing คุณไม่ต้องมาพูดเลยคุณตัวดีเลย zbing
เดี๋ยวผมบอกแล้ว
อะไร
ไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้เนี้ย
แบบเนี้ย